ภาพการตรวจรถจักรยานยนต์และรถยนต์อย่างเข้มงวดก่อนผ่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามแข่งขันหลักในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า สงขลานครินทร์เกม หนึ่งในมาตรการรักษาความปลอดภัยที่น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับทัพนักกีฬาและผู้ที่จะเข้ามาชมการแข่งขันครั้งนี้
เราให้ความสำคัญในส่วนของเรื่องการรักษาความปลอดภัย เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เรามีการประสานโดยตรงกับทางสภ.หาดใหญ่นะครับ สวกหงส์ และก็สวสงขลานะครับในเรื่องของการส่งกำลังเข้ามาร่วมกับเรารวมทั้งมทบสี่สิบสองด้วยนะครับ ประกอบกับจุดเข้าออกของเราทุกประตูเนี่ยก็จะมีการตรวจ รถเนี่ยในค่อนข้างค่อนข้างละเอียดนะครับ ทั้งรถทั้งคนนะ หมายถึงว่าตรวจรถทุกคันที่ผ่านเข้ามา แล้วก็มีการดูภายในรถเนี่ยอย่างละเอียดด้วยพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็ก็อาจจะทำให้การจราจรติดขัดบ้างนะครับ แต่ว่าความปลอดภัยเนี่ย เรารู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับ
ทีมงานวิทยุสมัครเล่นในนามวิทยุอินทรีที่มีประสบการณ์การทำงานด้านการตรวจตรารักษาความปลอดภัยให้กับบ้านเมืองมาแล้วหลายครั้ง ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือครั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับสงขลานครินทร์เกม
เรามีการทำงานกับหน่วยงานราชการหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือในส่วนของมูลนิธิต่างๆนะครับเราก็มีประสบการณ์ในตรงนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครแต่ละคนเนี่ยนะครับจะมีประสบการณ์ในการฝึกอบรมมาแล้วแล้วก็การเข้าเผชิญเหตุต่างๆเราจะมีประสบการณ์และคิดว่าเพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาและก็ผู้ที่มาร่วมแข่งขันหรือผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ให้มีความสบายใจได้ว่ามาแข่งขันแล้วจะปลอดภัยครับ
ทางด้านนักกีฬาที่มาจากหลากหลายภูมิภาคก็มั่นใจในมาตรการรักษาความปลอดภัยของสงขลานครินทร์เกมครั้งนี้ แม้ว่าก่อนจะเดินทางมาแข่งขัน บางคนก็มีความรู้สึกกลัวอยู่บ้าง แต่เมื่อมาสัมผัสสถานที่จริงแล้ว ความกังวลที่เคยมีก็แปลเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่น
ก็รู้สึกประทับใจนะคะ มีความปลอดภัย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ก็ว่าได้นะคะ ที่พักที่พักก็สะดวกสบายดี มันแบ่งแยกผู้หญิงผู้ชายแบ่งโซนกัน คนนอกก็คือเข้าไม่ได้ต้องมีดีการ์ด
แรกๆกลัวไหมผมผมว่ามันเฉยๆอะพี่ เพราะว่า คนมันจะเป็นอะไรอยู่ที่ไหนมันก็เป็นนะเนาะ มันแล้วแต่ แต่ผมว่าน่าจะ ปลอดภัยกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าดูการจากการตรวจเอ่อตรวจตาหรือ ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นี่รู้สึกว่าเข้มดีมาก
หาดใหญ่นะคะมีความปลอดภัยสูงเพราะว่าที่พักนักกีฬาก็มีความปลอดภัยมีทั้งยามหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ข้างล่างที่คอยปลอดภัยทั้งกล้องวงจรปิดทุกอย่างก็คืออุ่นใจค่ะปลอดภัยอะค่ะ
การรักษาความปลอดภัยก็ดีอะค่ะ ดีมากเลยค่ะ ถามว่ากลัวไหมก็แรกๆกลัวค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ได้สองสามวันก็ไม่ไม่กลัวค่ะ
เมื่อทั้งเจ้าภาพและนักกีฬาต่างก็เชื่อมั่นกับมาตรการรักษาความปลอดภัย เช่นนี้แล้วผู้ที่รักในการเล่นกีฬาหรือนิยมชมชอบในการชมกีฬาจะมัวรีรออะไร ขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็นส่วนหนึ่งกับการแข่งขันกีฬาในสงขลานครินทร์เกมกันได้ จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ ศยาธร เชมณี ทีมข่าวสงขลานครินทร์เกม รายงาน